เอาอีกแล้ว มาทำอีกแล้วกายภาพ วันนี้ วันที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้24มั้งน่าจะ24มิถุนา2554วันศุกร์นะสงสัย หมอถามว่าเมื่อไหร่จะหายคะคุณปู้ พี่ปู้คิกคาปู้เมื่อไหร่จะหาย ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ วันที่5ก็จะครบ9เดือนแล้ว ถ้าท้องก็คงจะคลอดแล้วล่ะครบกำหนดคลอดแล้ว เจ็บมากเลยวันนี้ มันกระตุ้นที ตามันก็กระพริบที เจ็บ เจ็บสุดๆ วันนี้ไม่รู้เป็นไรเจ็บ ปกติมันจะไม่เจ็บ ปกติจะนอนได้ เขาแปะปุ๊บก็จะหลับ เพราะง่วง เพลิน แต่วันนี้ เจ็บ โคตรโคตร กระตุ้นอย่างนี้ทุกวัน จาก 5 นาที 10 นาที 15 นาที 20 นาที 30 นาที ค่อยๆเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ จนตอนนี้ก็ประมาณ 35 นาที มันต้องค่อยๆเพิ่ม หลังจากที่ทำเสร็จก็จะพูดไม่ได้พักหนึ่ง เพราะว่ามัน กล้ามเนื้อมันเกิดอาการล้า ตาซ้ายก็จะมองไม่เห็นพักหนึ่งเวลาขับรถกลับบ้านก็ต้องเอามือปิดตาข้างหนึ่ง ไม่งั้นมันก็จะมองหาไม่ค่อยเห็น แล้วก็ เริ่มลืมตาไม่ขึ้นแล้วครับ เพราะมันเจ็บ มันล้า กล้ามเนื้อมันทำงานเยอะจัด มันจะล้า เราก็จะเริ่มพูดไม่ค่อยชัด นู่นเตียง ไม่มีใครอยู่เลย เขาปล่อยดิฉันอยู่คนเดียวในห้อง เพราะเขาไปกันหมดแล้ว ปกติจะมีดึงคอด้วย วันนี้ไม่ดึง เหลือแค่นี้ จากที่ทำอะไรหลายๆอย่าง ตอนนี้เหลือแค่กระตุ้นไฟฟ้าอย่างเดียว ทุกทีแต่ก่อนต้องมีดึงคอ เจ็บ ดึงคอก็เจ็บ ทำหาแล้วก็เจ็บ ไอเนี่ยเจ็บสุดแล้วเนี่ย เพราะมีกระแสไฟฟ้า เจ็บ โคตรโคตร แล้วก็ไปถ่ายต่อที่บ้าน